เอาละค่ะกลับกันมาในช่วงนี้นะคะ หลายคนก็คงอยากจะเห็นแล้วว่าและไอ้เคล็ดลับที่ทำให้ขาคุณเรียวสวย โดยเฉพาะเรื่องของน่องที่มันมีขนาดที่ใหญ่ลดยากนะคะ คุณผู้ชม บางคนก็บอกว่าลองออกกำลังกายก็มาแล้วนะคะ หรือว่าจะลองหลากหลายวิธี แต่มันเป็นกล้ามเนื้อนี่จะทำไงได้ล่ะ
ครับ
ให้มันออกไปได้
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันวันนี้คุณหมอมีคนไข้ที่ประสบความสำเร็จทำเรื่องนี้ด้วยการฝังเข็ม
ครับ
วันนี้ขาสวยเรียบร้อย
ขาสวยแล้วครับ แล้วก็หุ่นสวยขาสวยสุขภาพดีหมดเลย
ก็คือเป็นเป็นเคส เป็นเป็นเคสคุณหมอที่ว่าไว้
เป็นเคสจริงๆเลยเป็น เป็นแพทย์หญิงคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราดู ดูก่อนนะฮะ ดูที่หมอทำนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำเป็นสไลด์โชว์เลยก็ได้ฮะ
อะลองดูไปพร้อมๆกัน มีเป็นภาพเสียงสัมภาษณ์ด้วย
นะ อ่า อันนี้ อันนี้คือเรา
เอาเป็นภาพก่อน
เราทา เราทายาชาไว้นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวทำเป็นสไลด์โชว์ให้ดูนะ
อะลองดูไปที่ภาพเลยค่ะนะคะนี่คือขา
นะครับ อันนี้ก็คือเราเราทายาชาไว้เห็นไหมฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะฮะ เราเตรียม เตรียมสภาพผิวก่อน
อื ม
นะ นี่คือจุดฮะ จุดที่ใช้ฮะ
ค่ะ
เฉิงซานกับเฉิงจิน ซึ่งเป็นจุดของกระเพาะปัสสาวะ อันนี้เดี๋ยวเสียงสัมภาษณ์เดี๋ยวเราฟังตอนท้ายนะเขาก็มาทำซอฟต์เลเซอร์ด้วยตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
นะเนี่ยเราก็แทงเข้าไปตามจุดนั้นนะฮะ เห็นไหมฮะ เข้าไปเลย
อันนี้คือเข็มไหม
เข็มไหมครับ เข็มไหมเราแทงไว้นะครับ
ก็เหมือนได้ฝังไหมที่ซึ่งไหมตรงนี้ละลายได้ไม่ต้องห่วง
ได้ครับปลอดภัยครับ มีอย.ครับ แล้วใช้กันมาเป็นแบบ
ค่ะ
สามสิบสี่สิบ ปีนะฮะ แล้วเราไม่ได้คาเข็มไว้ฮะ
อืม
เราดึงออก
ค่ะแต่ว่าไหมอยู่นะ
นะ เราดึงออก ไหมอยู่ฮะ
ไหมอยู่แล้วเดี๋ยวเขาละลายแล้วเขาก็ทำงาน
ครับ อันนี้ก็คือทำเสร็จเห็นไหมมีรอยแดงๆ แค่นั้นเอง มัน มันไม่ต้อง คน คนจะถามเยอะมาฝังเข็มกับหมอเนี่ย ต้อง ต้องนอนพักฟื้นกี่วัน หมอบอกว่าไม่จำเป็นเลย เราไม่ได้ผ่าตัดใหญ่นะ เป็นการฝังเข็มก็กลับบ้านได้ เห็นไหม ก็ ก็คือมีแค่รอย รอยแดงๆ แค่นี้นิดๆหน่อยๆ แค่นั้นเอง
คืออาจจะมีทายาชาบ้าง
นะครับ เอาทา เราทายาชาไว้ครับ เป็นตัวครีม
ค่ะ
แล้วเราก็เช็ดออก เช็ดออกปุ๊บเราก็ฝังเข็มเข้าไป
แต่จริงๆไม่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 ได้เจ็บแต่อย่างใด
ไม่เจ็บเลยฮะ สบายมากครับ
เพราะเข็มคุณหมอเล็กจริงๆ
สบายมาก แล้วถ้า ถ้าเป็นแฟนรายการประจำจะรู้เลยบางทีหมอก็เอามาโชว์ให้ดูว่าหมอแทงตัวเองได้ หมอฝังเข็มตัวเองได้ โดยที่มันเจ็บเนี่ย เปรียบเทียบ เปรียบเทียบถอนฟันคุณปัว
โอ้โห
ทุกคนถอนฟันกันทุกบ้านอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
คือพวกเราอ่ะโดนผู้ใหญ่หลอก
ค่ะ
ตอนนั้นเด็กเจ็บมดกัดมดกัด
จะกลัวจะกลัว
อะไรแล้วกลัวแล้วพอไปถอนฟันจริงๆมันเจ็บเยอะไง พอบอกว่า
ไหนบอกว่ามดกัดไง
ในมด มดทั้งรังอะไรอย่างเงี้ย ว่าผู้ใหญ่ใช่ไหม ทีนี้พอบอกว่าไม่เจ็บปุ๊บคนจะไม่เชื่อละนะ
<laughs> อ
บางบางทีหมอก็จะเทปมาได้ยินนะว่าเออเจ็บไหมบอกไม่เจ็บเลย
ืม ค่ะ
เทียบกับถอนฟันเนี่ยมันน้อยมาก
เออ
น้อยมากฮะ แล้วเข็มเนี่ยเราใช้ของจริงทั้งหมด เราใช้ของแท้ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นเข็มของเกาหลี ซึ่งเทคโนโลยีเขาดีกว่าฝั่งจีนฮะ
อืม
นะฮะ มันจะลื่นปื๊ดเลย คือไอ้เจ็บมันอยู่ข้างบนไง ใช่ไหมแต่เราต้องการเต๋อชี่อยู่ข้างล่างนะ
ค่ะ
แล้วอันเนี้ยเราต้องเข้าให้มันถูกชั้นนะฮะ แล้วเดี๋ยวมันลงได้ อยากดูเลยใช่ไหม
อยากเห็นอยากเห็นคุณหมอ
อ่า
ความบางของเข็มประมาณกี่มิล
อุ้ยบาง บางมากครับ มันมีเบอร์ฮะ เบอร์สี่สิบ บ นะคือถ้า
ประมาณ
ถ้าคนที่เป็นแพทย์หรือเป็นพยาบาลจะรู้เลยว่าเบอร์สี่สิบเนี่ยเล็กมาก นะครับเข็มเจาะเลือดที่เราเห็นเจาะเลือดตามโรงพยาบาลก็ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบห้าคือคือเข็มเนี่ยเบอร์เยอะจะเล็กมันสวนกับความรู้สึกเรา
อ๋อยิ่ง อ๋อ
เบอร์เยอะจะเล็กงั้นหมอใช้ประมาณเบอร์สี่สิบ
ค่ะ
เล็กมากฮะแล้วก็เข็มที่ใช้ฉีดหน้าฉีดโบท็อกที่หน้าเนี่ยประมาณเบอร์สามสิบถูกไหม
อืม อืม แปลว่าอันนี้เล็กกว่า
อันนี้เล็กกว่าเยอะฮะเล็กกว่าเยอะมาก
อืม
นะแล้วก็เราต้องการเต๋อชี่แล้วเข็มมันจะต้องได้เต๋อชี่ให้ได้ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ แล้วเราต้องฝังอย่างน่องหนึ่งประมาณสักกี่เข็มเนี่ยคุณหมอ
ก็เป็นเป็นสิบครับแล้วก็การฝังเข็มไหมเนี่ยจะมีประโยชน์ตรงที่หนึ่งจุด เราเข้าไปหนึ่งจุดเจ็บตัวหนเดียวมันได้เป็นสิบ สิบจุด
อ
ถูกไหมืฮะได้ได้เป็นสิบสิบจุด
มคือพอมันกระตุ้นที่จุดไปแล้ว
ถูกต้องใช่นะฮะ
ค่ะ แล้วแล้วอยู่ได้นานประมาณไหนคุณหมอ
อ๋อถ้า
ขาสวยเราเนี่ย
ถ้าตัวอันนี้อันนี้อันนี้ดีมากคุณปัว ฝังเข็มเนี่ยนะ ตัวไหมเนี่ยอยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด เดือนตัวไหมตัวไหมไหมเหมือนเหมือนที่หมอบอกว่าเหมือนหมอพงศธรกลับบ้านไปด้วยอ่ะ
<laughs> อืม ค่ะ
อย่างเมื่อวานมาจากภาคใต้นะเหมือนหมอกลับไปภาคใต้ท่านผู้ชมด้วยเลยตามไปด้วยเลย
หมอก็ไปตามไปด้วยแล้วบินไปด้วยแล้ว
บินไปด้วยละไม่ต้องเสียค่าอาหารไม่ต้องเสียค่าที่พักให้หมอด้วย
เออค่ะ เออ
แต่ผลที่ได้ฮะมันเป็นของคนไข้เลย
อืม
มันมันจะไม่ใช่เหมือนว่าเออมาฉีดกูต้าให้ขาวแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หรือว่าศัลยกรรมอะไรอย่างอื่นที่มันได้แป๊บเดียวไม่ใช่ เข็มไปกระตุ้นร่างกายเรา ไม่ได้เอาไหมไปหดกล้ามเนื้อไปรัดกล้ามเนื้อไปผูกไม่ใช่
อืม
ไหมไปแทนเข็มให้เรา
ค่ะ
นะครับไหมไปแทนเข็มให้เราแล้วเหมือนฝังเข็มอยู่ตลอดฮะกระตุ้นร่างกายให้สร้างตัวยาขึ้นมากล้ามเนื้อมันก็จะค่อยๆฝ่อลงเล็กลงเล็กลงเล็กลง
อืม เราไม่ได้ใช้ยาตัวอื่นแต่อย่างใด
ไม่มี
เพราะฉะนั้นอาการแพ้ก็จะไม่เกิดขึ้น
ไม่มี ไม่มีครับ
แถมร่างกายเราก็จะคือถูกกระตุ้นก็จะแข็งแรงขึ้น
ไม่มี แข็งแรงขึ้นครับแล้วผิวพรรณอาการสุขภาพอะไรมันมาเลยนะเดี๋ยวนะ
อืมคือหก หกถึงแปดนี่คือเข็ม เอ่อ ไหมละลายแต่ขาระยะยาวเป็นของคนไข้อยู่ต่อ
ไหม ถูก ผล เป็นของคนไข้เลย อยู่ที่เขาดูแลละ
ค่ะ
อยู่ที่เขาดูแลแล้วว่าเขาดูแลยังไงแค่นั้นเองนะ
อืม เอาล่ะ เดี๋ยวมีภาพ มีภาพจากคุณหมอ
อ่า เรามาดูเรามาดูจุดนิดนึงจุดที่เราใช้กี้นี้นะฮะ
ค่ะ
เราดูจุดนะฮะเห็นไหมฮะจุดจุดที่น่องเห็นไหมแต่มันวิ่งไปทั้งตัวคุณปัว
อืม โอ้โห นี่คุณหมอมาภาพแบบว่าเป็นแบบไฮเทคมากนะคะ
อืม ซื้อซื้อแอปครับ
ซื้อแอปพลิเคชัน
<laughs> ซื้อแอปพลิเคชันนะ
ก็ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่ามันเป็นสิ่งที่ทั่วโลกยอมรับนะคะ
<laughs> ห้าห้า
ณวันนี้จุดฝังเข็มและเรื่องการฝังเข็ม
ครับ เห็นไหมฮะ จุดจุดตรงที่น่องเนี่ยแต่มันวิ่งขึ้นไปที่หัวให้เราได้เลยเห็นไหมอันนี้คือเส้นเดียวนะฮะ
ค่ะ
เส้นของ กระเพาะปัสสาวะเส้นเดียวนะฮะแต่มันวิ่งขึ้นไปถึงหัวให้เรานะฮะ
แปลว่าถ้าเราจะใช้จุด เอ่อ ฝังในจุดตรงไหนก็ตาม มันก็จะวิ่งไปทั้งเส้นอย่างที่คุณเห็นในภาพนี้เลย
ถูก ใช่ครับใช่ครับแล้วถ้าจำได้เข็มไหม
ค่ะ
บี เค เอ็ม ของหมอเนี่ยหมอหมอทำตรงหลังฮะเป็นเส้นนี้เหมือนกัน
อืม
มันมันจะเป็นเป็นจุดที่ใช้เสริมสุขภาพเหมือนกัน นะนั้นจุดจุดที่น่องเนี่ยเราใช้เฉิงซานกับเฉิงจินตรงที่น่องเห็นไหมฮะ
ค่ะ อืม
สองจุดหลักแล้วก็มีจุดประสบการณ์ต่างๆกันไป
ค่ะ
โอเคนะอ่า
นะคะนี่คือเรื่องการฝังเข็มที่ขา นะ สำหรับปัญหาขา น่องไม่สวยน่องใหญ่
อืมได้เดี๋ยว
ขาก็เรียวลงได้ไม่ว่าจะเป็น
เดี๋ยวอันนี้ดู before ก่อนนะฮะดู before นะครับ
ค่ะ อ่ะลองไปดูที่ before
แล้วเราก็สไลด์โชว์เลยนะฮะ
ก่อนทำเราก็จะได้โชว์ให้ดู
ครับ
นะคะ แล้วอย่างขา
อ่า ครับ อันนี้ after ฮะ
คือ อันนี้คือเมื่อเมื่อกี้คือ before นี่คือ after นะคะต้องต้องมองให้ดี
before ใช่ครับ
อย่ากระพริบตา เดี๋ยวจะแบบจะมันจะเห็นความต่าง
ฮะอันนี้ after แล้วฮะเห็นไหมฮะ
นี่คือหลังหลังฝังปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย
หลังทำประมาณสองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ฮะ
อ
วันวันืแรกอย่างที่เห็นกี้นี้ก็คือฝังไว้ปุ๊บจะเป็นอย่างนี้นะเราดูอีกทีหนึ่งนะฮะดูอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ปุ๊บเอามาเปรียบเทียบเลย
ม ค่ะ อืมนี่นี่นี่ต้องดู
นะฮะเรามาเปรียบเทียบเลย
ค่ะ
นะฮะ
มันก็จะลดลงเรื่อยๆ
นะฮะประมาณสองอาทิตย์ฮะ
มันเข้าไปหดที่กล้ามเนื้อเหรอคะคุณหมอ
คือมันมันมีตำราจีนอยู่อันหนึ่งที่หมอไปศึกษาเข้าฮะว่าถ้าเข็มเนี่ยมันไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมในชั้นหนึ่งก็คือเป็นชั้นกล้ามเนื้อชั้นหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำให้กล้ามเนื้อมันเล็กลงได้หมอไปเจอตรงนี้มาฮะแล้วหมอก็เริ่มทำเริ่มทำจากการใช้เข็มน้ำนะฮะมาใช้เข็มไหมแล้วปรากฏมันก็ได้ตามตำราเดะเลยฮะ
อืม อืม
ตามตำราเดะเลย
ถ้าอย่างนอกจากน่องแล้วต้นขาแล้วคุณหมอหลักการนี้ใช้ได้ไหม
ต้นขาเนี่ยต้องใช้เข็มน้ำแล้วก็เข็มไหมคู่กันนะครับใช้เข็มน้ำกับเข็มไหมคู่กันคือเข็มน้ำจะเก่งทางด้านไขมันไขมันใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ไขมันใหญ่ๆนะเราก็ต้องดูดูงบจากคนไข้ด้วยว่าเออเขาเขาพร้อมขนาดไหนทำได้หมดฮะตอนนี้หมอว่าต้องใช้คำนี้คุณปัวทุกปัญหามีคำตอบ
<laughs> คือเราเราช่วยคุณได้จริง
<laughs> ทุกปัญหามีคำตอบของรายการนี้นะฮะ
ๆค่ะ
มีมีหมดเลยว่าคุณจะย่นตรงไหนคุณจะเหี่ยวตรงไหนคุณจะแก่ตรงไหนคุณจะอ้วนตรงไหนคุณจะผอมตรงไหนทำได้หมดจริงๆจริงๆนะถ้าถ้าเป็นแฟนรายการ Club Beauty นะหมอว่าเราพวกเราทำได้หมดนะฮะ
ค่ะแต่เหมือนคุณหมอจะมีภาพเรื่องของสัมภาษณ์
สัมภาษณ์นะอยากอยากดูแล้วใช่ไหมฮะอยากดูสัมภาษณ์
ในขณะทำด้วย ใช่ไหมคะเดี๋ยวลองดูหน่อยความรู้สึกคนไข้นะคะเพราะว่าจะให้พูดแทนเขาก็แหมมันก็จะไม่ไม่เหมือนที่เขาบอกเองนะว่าเขาทำแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างลองไปฟังเขาหน่อยแล้วกันค่ะเป็นคนไข้คุณหมอนะคะที่บอกไว้แล้วว่ามีปัญหาเรื้อรังอยู่หลายด้าน
นะครับ เป็นมีเสียงด้วยนะครับ
ค่ะ
นะมาไหมครับ
เดี๋ยวอาจจะต้องขยับที่สายสักนิดนึงนะคะะเพื่อให้เสียงออกไม่รู้คุณผู้ชมจะได้ยินกันชัดเจนไหมเอ่ยอ่าอันนี้คือสัมภาษณ์เราเราได้พูดคุยกับเขา
สั่ง
อ่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอเล่าแล้วกันเนาะ
อ่างั้นงั้น
ว่าว่าอันนี้
งั้นเดี๋ยวหมอขออนุญาตขออนุญาตดึงออก
ค่ะ
ขอถอดมา
นะคะเดี๋ยวเราลอง
ลองใหม่
ดูเพราะอยากให้ได้ยินเสียงจริงๆ
อ่ามาไหมฮะ มาไหมครับ
น่าจะได้อยู่ ลองกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือเราก็เก็บบันทึกภาพแล้วก็เอาภาพสดๆเนี่ยแหละค่ะ
อืม
มาให้ชมกันจริงๆ
อืม
นะคะ ซึ่งคุณหมอก็ได้ถ่ายในตอนที่คนไข้อยู่ที่คลินิกคุณหมอ
อืมมาละมา มาไหมครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอค่ะ
อืม
ให้คุณหมอเล่าแล้วกันนะคะน่าจะน่าจะเดี๋ยวคุณหมอเล่าเล่าให้ฟังก็ได้ว่า
ได้ครับได้ครับ อ่าลองลองอีกทีไหมฮะลองอีกทีไหมครับมาไหมครับ
มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาไหมฮะ
เสียงมาเรียบร้อย อ
สั่นอยู่โอเคื
มอ่ะไม่เป็นไรเนาะภาพอาจจะ
อืม
ค่ะ
อืมดึงเข้าสู่มา
ค่ะ <laughs> ไปกลายเป็นกลายเป็นมี
ไลน์
คนไข้ไลน์มาสอบถามแทนนะคะเอางี้แล้วกันค่ะอ้าวใครที่อยากจะเข้ามาดูข้อมูลนะคะสอบถามหรือว่าสนใจตรงนี้นะคะก็ลองดูนี่คือเว็บไซต์ที่ขึ้นไว้ให้ค่ะ
<laughs> โทรมาได้ฮะ
Dr.Pongsatorn ดอท คอม แล้วก็รวมถึง Facebook ของคุณหมอพงศธรเอง ดี อาร์ ดอท พงศธรค่ะคุณเองสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็จะมีเคสคนไข้หลายๆเคสขึ้นไว้ให้รวมถึงนี่คือเบอร์โทรศัพท์นะคะมีเบอร์ตรงคุณหมอด้วยสามารถโทรไปได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ นะคะ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ค่ะแล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือโดยตรงก็คือ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง อันนี้เป็นเบอร์ที่ใช้ไลน์เมื่อกี้ที่เด้งขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็
ครับ เด้งขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบให้สดๆดีไหมฮะ
ได้ได้อีกหนึ่งเบอร์ก็คือ
<laughs>
ศูนย์ แปด แปด นะคะ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สาม อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ตรงคุณหมอ
ได้ครับ
นะคะแต่เดี๋ยวไลน์รอสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวรอคุณหมอถ่ายรายการจบก่อน
ครับ อ่านะครับ
นะคะ ตอนนี้เสียงและภาพพร้อมเรียบร้อยเอาไปชมเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
อา ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะฮะ
อาจจะต้องปิดเสียงไลน์กันก่อนนะคะ
แล้วทำเข็มไหมที่น่องไปเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เล็กลงค่ะ
อ่าประมาณกี่อาทิตย์ถ้าทำไป
สอง อาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์เนาะ ตอนที่มาวันแรกเนี่ยที่มาหาหมอที่คลินิกนี่มีอาการยังไงบ้าง
ตอนแรกอยากรักษาสุขภาพค่ะ ท้องผูกเรื้อรัง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทานยาเยอะค่ะ แล้วมันคงส่งผลให้ หน้ามันดูหมองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากรักษาสุขภาพจากข้างในอะไรอย่างเงี้ย
จากข้างใน
ค่ะ
แล้วมีมีปัญหาสุขภาพอย่างอื่นไหมครับ
มี มันมีโรค ซึมเศร้าอยู่ที่ต้องทานยาประจำค่ะ ก็มีท้องผูก
กี่ปีแล้วทาน ทานยาอยู่กี่ปีแล้วฮะ
ทานยามา หก ปีแล้วค่ะ
หกปีแล้วนะเรื่องท้องผูกมีเรื่องซึมเศร้าด้วย ซึมเศร้าสาเหตุซึมเศร้ามาจากไหนครับ
เป็นหลังคลอดค่ะ
กี่ท้องฮะกี่
ตั้งแต่ท้องแรกจนถึงท้องสองค่ะ
สองสองท้องอะเนาะ
สองท้องค่ะ
ซึมเศร้านะครับ
ทานมาตลอด
โอเคแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นค่ะ ก็ มัน มัน อารมณ์มันก็ดีขึ้น ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น รู้สึกสดชื่นมากขึ้นเหมือนกับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอเล่าอธิบายเล่าคุยกันมาได้นะคะเพราะว่านี่คือเคสที่
อ่อนเพลียน้อยลงอะ เรานอนน้อยเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็
บอกเลยว่าทำมาละ
มีแรงทำงาน
เกือบทุกคอร์สในคลินิกคุณหมอเลย
ได้ดีกว่าเดิม
ครับ
แล้ววันนี้ที่คุณหมอทำอยู่คืออะไรอะคะ
อ๋อเป็นตัว soft laser อีกตัวหนึ่งฮะที่ทำให้
ตอนที่ทำเข็มรักไป
ค่ะ
รูขุมขนกระชับ
ก็คนก็ทักว่าหน้าใส
แล้วก็เขาจะมีเรื่องแผลเป็นเห็นไหมฮะแผลเป็นจากสิวอะไรพวกนี้ฮะ
ทำไปวันแรกคนก็ทักว่าหน้าใส
แล้วตัวนี้ครับไปฆ่าเชื้อสิวได้ฮะ
อืม
ไปฆ่าเชื้อสิวได้ทำให้แผลเป็นมัน
นี่คือดูแล
มัน
เป็นหมอ
หัวจรดเท้าจริง
ครับ
เป็นหมอเนี่ยนะคะ
ๆคือทั้งเรื่องผิวพรรณเรื่องของสิว แล้วก็ยังมีเรื่องของหุ่นรูปร่าง
ครับดูได้หมดเลยฮะ
อันนี้คุณหมอก็ดูแลให้
ครับ
น่าจะห้าที่ห้า
ก็แปลว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ เอ่อคนไข้ท่านนี้ก็คือ ประทับใจ
ครับครับ
นะคะให้ดูแลกันทั้งตัวแล้วก็หลายคอร์ส
คือคือหมดหมดมาเยอะจริงๆนะเขาบอกเขาหมดมาล้านห้าฮะ
อื
หมดไปล้านห้าก็ไปทำอะไรที่เขาว่าดีเขาว่าดีเนี่ยไปมาทุกที่ละ
ม
แล้วก็มาจบที่ฝังเข็มเขาก็จบเลยนะฮะ
พื้นฐานมัน หลักการและเหตุ
จบเลยว่ามันไปเสริมสุขภาพ
ทุกอย่างเราย้อนไปที่ต้นเหตุ
แล้วเขาเขาทานยาเรื่องความซึมเศร้ามาหกเดือนอ่ะหกปี
บางทีการที่เรารักษาด้วยยา แผนปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะ
หกปีฮะหกปีครับจนอย่างที่เห็นนะฮะ
ค่ะโอ้โหนาน
กลับไปทำลาย
ก็จะหมองหมองค้ำๆหน้าเศร้าๆเขาเป็นคนสวยฮะเขาเป็น
อืม อืม
ถ้าเราได้รักษาสุขภาพ
คนสวย
แต่วันนี้ไม่ต้องทานแล้วเนาะ
จากข้างใน มันจะส่งผลทุกอย่าง
ก็สามารถฝังเข็มกระตุ้น
เนี่ย
สุขภาพดีก็ความงามก็จะตาม
ช่วยได้ อย่าปล่อยไว้นะคะถ้าเกิดใครเจอคนไข้ที่มีลักษณะคนใกล้ตัว
เนี่ยนะ ครับ ครับ
มีลักษณะอาการแบบนี้
เดี๋ยวตอนตอนท้ายนี่เขาพูดเลยนะฮะว่าในฐานะที่เขาเป็นหมอแผนปัจจุบันคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เขายอมรับว่าฝังเข็มมันช่วยได้จริงๆช่วยได้จริงๆเราก็ไม่อยากให้ไปทานยาแผนปัจจุบันมากเขาพูดเองเลยฮะ
อืม
เขาพูดเองเลยครับว่าอยากอยากให้ประชาชนที่ดูรายการอยู่เนี่ยอย่าไปใช้ยาแผนปัจจุบันมากไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่เราใช้แต่พอเหมาะพอควรไม่ว่าจะเป็นยาเป็นอาหารเสริมเป็นวิตามินเนี่ยใช้แต่เหมาะพอเหมาะพอควรแล้วเราก็เอาฝังเข็มเข้าไปแจมทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นและประหยัดขึ้นแล้วก็เห็นผลไวขึ้นนะโดยที่เราไม่ต้องเจ็บป่วยนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำถามนะคะ เรามีเวลาที่สามารถให้คุณผู้ชมร่วมพูดคุยโทรศัพท์มาสอบถามหน้าไมค์ตรงนี้ก็ได้อย่างหลายท่านที่ไลน์เข้ามาโทรมาคุยกันก็ได้เหมือนกันเราจะได้แชร์ความรู้กัน
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวมาคุยเลย ได้แชร์ให้เป็นให้เป็นความรู้กับประชาชนทั่วไปด้วยหรือว่า
ค่ะ
หมออาจจะมีคอร์สอื่นก็ถามมาได้อย่างตอนนี้หมอหม้อทำคอร์สใหม่คุณปัว
ได ค่ะ
เดี๋ยววันไหนเอามาเสนอเต็มๆอีกทีหนึ่งก็คือฝังเข็มไหมขับไขมันออกจากตับ
โอ้โห น่าสนใจ
ไขมันออกจากตับครับเพราะว่ามีมีกระแสคุณสายยันถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณยอดรักที่ว่ามีมีมะเร็งไปที่ตับอะไรต่างๆเนี่ยไขมันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเป็นมะเร็ง
ตับ ค่ะ
นะครับงั้นต้องเอาไขมันออกจากตับให้ได้
อืม
นะฮะแล้วไขมันพอกตับครับเป็นปัญหาใหญ่นอกจากความอ้วนนะฮะมันมันเรื่องสุขภาพด้วย แล้วก็พิเศษนะครับคือคอร์สเนี่ยเพิ่งมีเมื่อวานเลยสดๆเลยหมอให้ห้าท่านพอ
ค่ะ
คิดอยู่ที่ สามหมื่นสอง พันสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ
ค่ะ
จาก ห้าหกหมื่น
อันนี้คือคอร์ส
ฝังเข็มไหมเอาไขมันออกจากตับ ขับไขมันออกจากตับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณจะถ่ายออกมาเป็นน้ำมันเลย
อือหือ
นะมันมันออกมาตรงลำไส้เล็กเราฮะ เพื่อไปจัดการตับกับถุงน้ำดีให้ได้แล้วมันออกมา
ค่ะ
ออกมานะฮะ แล้วเราแถมยาดักจับด้วย ยาดักจับให้สองอย่างเลยทั้งดักจับแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันนะฮะ
อืม
ซึ่งยาดักจับเนี่ยปลอดภัยมาก ไม่ดูดซึมเข้าร่างกาย อยากดูไหม
ค่ะ มี มีภาพด้วย เดี๋ยวอ๋อ
นี่เลย
อันนี้คือยาที่พกมาด้วย
นี่ คือหมอทานประจำเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยหมอหมอแวะร้านอาหารหมอก็ต้องทานทานไว้ละนะตัวฟ้านี่ก็คือดักจับไขมันนะตัวตัวสีน้ำตาลนี่ก็คือดักจับแป้งกับน้ำตาล
อ๋อ คุณหมอทานอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถุงหนึ่งก็คือ สามพันหนึ่งร้อย บาท
ค่ะ
นะครับ ไม่ดูดซึมเข้าร่างกายฮะผู้เฒ่าผู้แก่ทานได้ครับนะฮะแล้วก็มีอีกตัวเม็ดขาวๆนี่คือตัวสลายไขมันนะอันนี้ไม่แพงถุงหนึ่งสามร้อยห้าสิบเองนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นสลายไขมันแล้วเราจะร้อนเลยนะฮะมันเป็นพลังงานออกมา อันนี้แถมอยู่ในคอร์สฝังเข็มไหมขับไขมันให้เรา
ค่ะ
เดี๋ยววันไหนมีโอกาสมาเสนอเต็มๆนิดนึงนะครับ
ได้เลยนะคะ
นะฮะ
ทั้งเรื่องของ
อืม
เอ่อ เข็มน้ำลดความอ้วน ถ้าสนใจอันนี้เรา เอ่อ ขยายโปรโมชั่นโปรแกรมนี้ไว้ให้
ครับ
เพราะเราก็เคยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเรื่องของเข็มน้ำด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ในราคาเดียวกันค่ะ สามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ บาท
ครับ
ส่วนเรื่องฝังเข็มไหมที่คุณหมอว่าเอาไว้แล้วก็มีตัวยาแถมให้
ครับน่อง
เป็นราคาเดียวกันเหมือนกันใช่ไหมคะ
ฮะ อ๋อไอตัวขับไขมันออกจากตับใช่ไหมครับครับราคาเดียวกันแต่ว่า
ค่ะ ส่วนจะตัดสินใจเลือกแบบไหน
เลือกแบบไหนหรือทำสองอย่างยังได้เลย
ก็มาคุยกันได้
ไปไปเสริมกันนะไขมันมีหลายภาคส่วน
ค่ะ
ที่เราเห็นข้างนอกคือไขมันที่หนังถูกไหมฮะแล้วก็ที่เจาะเลือดคือไขมันในเส้นเลือดถูกไหมฮะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งคือไขมันในตับซึ่งมันมันเหมือนระเบิดเวลานะครับถ้าเก็บไว้เยอะๆมะเร็งตับมาแน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องของ เอ่อ อ้วนแล้วเป็นบุคลิกภาพภายนอก
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีปริมาณไขมันที่สะสมอยู่ในตับมากๆมันก็จะก่อเป็นโรคร้ายในอนาคตได้เอ่อสามารถเข้ามาตรวจสุขภาพหรือมาทราบปริมาณไขมันตับกันได้ยังไงดีคะคุณหมอ
อืม ถูกต้อง ถูกต้องครับ ได้ยินดี เอ่อถ้าถ้าเอาเห็นจริงๆคือต้องอุลตราซาวด์ตามโรงพยาบาลนะฮะประมาณ สี่ร้อยถึง พันหนึ่งแล้วแต่ก็คือให้อุลตราซาวด์นะโดยเฉพาะคนที่มีไวรัสตับอักเสบ
อืม
บี นะฮะถ้ามีไขมันพอกตับอีกไปกันใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ ทำมาทำได้เหมือนกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแล้ว
ดีฮะดีครับดีดีกว่าไม่ทำฮะเพราะว่าลดอัตราเสี่ยงลงไปอีกได้เยอะเลย
อืม
นะครับถ้าถ้าเราปล่อยโดยเฉพาะเดี๋ยวเทศกาลเบียร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
<laughs> ทานเบียร์กันเยอะๆเนี่ย
ช่วงสิ้นปีด้วย
มันเข้าตับฮะระวังครับนะเทเทศกาลต่างๆเนี่ยมันมันเข้าตับนะเดี๋ยวตับไปเลยแล้วก็ยิ่งเราอายุมากขึ้นเราต้องทานยามากขึ้นถูกไหมฮะโรคภัยไข้เจ็บเรามากขึ้นมันเข้าตับแน่ๆอยู่แล้วครับมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่ถูกไหมฮะตับเนี่ยหมอหมออยากให้ทุกคนรักษาไว้ให้ดีๆอย่าให้มันมีปัญหา
ค่ะ
เพราะไม่งั้นบั้นปลายชีวิตเราเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบปุ๊บเรื่องใหญ่นะฮะเปลี่ยนตับได้ฮะแต่ยากมากนะแล้วเปลี่ยนมาก็ไม่ได้มีชีวิตเหมือนคนปกตินะฮะตับกับไต นะเปลี่ยนยากมาก
ค่ะ
นะครับ
เอาล่ะ ฝากไว้ สอง คอร์สนะคะ นี่คือเรื่องของหุ่นรูปร่าง ไม่ว่าจะเข็มน้ำลดความอ้วนหรือเข็มไหม สามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ บาท สนใจสามารถโทรมาตามเบอร์ตรงนี้นะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ค่ะ แล้วก็เป็น ไลน์ ทั้ง ไลน์ เอ่อ พิมพ์ส่งภาพมาก็ได้
ได้ครับได้ครับ
หรือจะเป็นเบอร์ตรงคุณหมอพงศธรนะคะ ก็คือที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง อันนี้คือเบอร์ที่มีไลน์ กับศูนย์
ถูก
แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สาม อันนี้เบอร์โทรศัพท์สายตรง อาจจะโทรติดยากกันหน่อย เพราะตอนนี้คุณหมอจัดรายการอยู่ เดี๋ยวจบรายการโทรมาสอบถามกันได้นะคะ
เดี๋ยวจบรายการ
ถ้าเกิดคุณหมอติดคนไข้ก็เป็นเบอร์แรกก็ได้ค่ะพูดคุยกัน
ครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายกันด้วยคอร์สสำหรับ
ได้
ต้นขาหน่อย
ครับครับ
ที่แบบเรื่องน่องเลยโดยตรง
อ่า
อันนี้ยาก
ครับ
เคยได้ยินว่าดาราบางคนบางท่าน อันนี้ได้ยินมาจริงๆคุณหมอ
ครับ
เขาบอกว่าเขาบินไปเมืองนอกทำกันเป็นล้าน
ไม่ต้องบินนะฮะ
ขาถึงจะเรียวสวยเป็นนางแบบเนี่ยแหละดังด้วย
บินมาที่เอกมัยครับบินมาที่เอกมัยเลยฮะนะก็คือถ้าเอาเอาเป๊ะๆเลยเป็นสมัยก่อนก็คือผ่าตัดอย่างเดียวเลยฮะให้ให้มันสวยแต่ว่าหมอว่ากล้ามเนื้อเราก็สำคัญนะฮะเราจะไปตัดทิ้งทำไมถูกไหมฮะแล้วการฝังเข็มเนี่ยคุณปัวรู้รู้มีอยู่คำหนึ่งนะอาจารย์จะบอกเลยมัน
แต่พูดชื่อไม่ได้ ค่ะ ใช่
auto auto คือมันพอดีให้เรา
ค่ะ
มันจะไม่มีคำว่าแบบมากไปหรือน้อยไปมันจัดการให้เราหมดเลย
ปรับสมดุลให้
ปรับปรับสมดุลให้ฮะนี่เป็นเสน่ห์ของฝังเข็มเลย นะครับไม่ไม่ต้องกลัวว่าแบบน้อยไปคือน้อยไปเป็นยังไงวะถ้าถ้าน้อยไปอ่ะเดินแล้วก็เมื่อย เพราะกล้ามเนื้อเราไม่มีไง
อืมเราก็ขาดกล้ามเนื้อ
เหมือนคนอ่อนแออะกล้ามเนื้อมันก็หายไปอันนี้มันจะพอดีให้เราจากที่มันมากไปมันเข้าจุดสมดุลให้หมดเลย
ค่ะ
นะครับไม่ไม่ต้องกลัวแล้วก็ปลอดภัยมาก
อืม
หมอทำเองทุกคน
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าหมอจะไปจ้างหมอเวรเอาพยาบาลมาทำไม่มี ไม่มีนะครับแล้วใช้อุปกรณ์การแพทย์ทุกอย่างของแท้ทั้งหมด
อืม
นะครับงั้นคนไข้ที่ที่ชมอยู่บางท่านเนี่ยต่อราคาหมอหมอบอกอย่าต่อนะ
เดี๋ยวหมอแถมให้
<laughs> เดี๋ยวแถมเอง
เดี๋ยวแถมให้ให้เห็นผลดีกว่า
<laughs> ถูกต้องฮะทำให้เต็มที่ดีกว่านะอย่าต่อเลยฮะด้วยด้วยความเคารพนะครับอย่าต่อเลยฮะแล้วหมอของอเมริกาคือของอเมริกาจริงๆญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นจริงๆเกาหลีก็เกาหลีจริงๆไม่ได้แบบเอาจีนแดงเอาในอินเทอร์เน็ตมามั่วไม่ไม่มี ไม่มีแล้วตัวที่ท่านทำคือตัวเดียวกับที่หมอทำตัวเดียวกับญาติผู้ใหญ่หมอทุกคนทำในครอบครัวหมอทำหมดไม่ไม่มีว่าเออญาติตัวเองใช้ของดีคนไข้ใช้ของอีกเกรดหนึ่งไม่มีนะครับใช้ตัวเดียวกันหมด
ค่ะ อืม
นะครับแล้วทุกตัวอย่างเข็มน้ำเนี่ยย้อนวัยเนี่ยมีอย.
ค่ะ
นะครับมีอย.ด้วย
ค่ะ และอย่างคอร์สน่องนี่คือจะเป็น เอ่อ เข็มไหม
เข็มใหม่ฮะนายใช้เข็มใหม่ครับเข็มน้ำ
ค่ะ เห็นผล
เห็นผลเนี่ยอย่างกี้เนี่ยสองอาทิตย์นะถ้าถ้าได้ยินเสียงที่คุณหมอเขาสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าประมาณสองอาทิตย์
จำกัดเส้นไหมไหมคะคุณหมอ
คนชม เออหมอจะมีค่ามาตรฐานฮะประมาณข้างหนึ่ง สิบถึงยี่สิบ เส้นแล้วอันอันใหม่อันเนี้ยเป็นภาพเก่านะตอนนี้หมอมีใหม่อันใหม่มา ดีกว่าเดิมอีกครับ
ค่ะ
เร็วกว่าเดิมอีกฮะนะครับ
ถ้าเกิดว่าสนใจโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะลดความอ้วนหรือว่าดูแลเฉพาะส่วน ก็โทรไปตามเบอร์ด้านล่างที่เราให้เอาไว้ตรงนี้ได้เลย อันนี้คือโปรแกรมดีๆ แต่อาจจะบอกสักนิดนึงมาจากรายการ Club Beauty
เพราะว่าจำกัดจำกัดจำกัดฮะ
รับรองว่าพิเศษ จำกัดคนด้วย
ขอขอข้อละห้าคนพอ
ขอละห้าคนแต่เรามีรีรันสามรอบนะ
พอครับไม่
เอ้ย อีกสองรอบนะคุณหมอ
คราวที่แล้วก็อย่างนี้นะ
<laughs> ไม่เพราะเดี๋ยวคนคนรอบรีรันก็แหมน่าสนน่าเห็นใจเขานะเขาก็จะแบบได้ดูทีนึงตอนบ่ายหรือไม่รีรันอีกรอบนึงเราก็จะไปอยู่ช่วงแบบว่าดึกๆไปเลยใช่ไหมคะเปิดทีวีมาเจออุ้ยตายโปรแกรมหมดคอร์สหมดแล้ว
อ๋อ อืม ดึกดึกก็ อ๋อ อืม
อีกอีกนิดไหมคุณหมอสักสักรอบเออห้าคนแต่ละรอบดีไหมคะแต่ละรอบรีรันด้วย <laughs> นี่ต่อให้แบบสุดฤทธิ์เลยนะ
เอ่อ คุณปัวออกออกตัวให้เลยนะออกตัวให้เลยนะ
ใช่
<laughs> ก็ได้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 
ค่ะ จะได้เท่ากันเนาะทั่วหน้า
จะได้เท่ากันทั่วหน้านะฮะ
ค่ะก็บอกว่าติดตามจากรายการ Club Beauty แล้วกันเนาะรอบรีรันก็รีบโทรมาแจ้งโอ้หนูดูรอบรีรันค่ะแต่ไม่ทันรอบนี้เดี๋ยวไปดักดูต่อ
ครับ อืม <laughs> เอาไปอย่าดูรอบนั้น <laughs> เอาสักรอบหนึ่ง
<laughs> แหม คือเราก็อยากให้คุณผู้ชมได้ของดีๆโปรแกรมดีๆนะคะสิ่งดีๆแบบนี้
ครับ มีไม่บ่อยนะฮะหมอบอกเลยว่ามีไม่บ่อยครับ
ค่ะปิดท้ายแล้วกันให้คุณหมอพงศธรนะคะพูดกับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพการดูแลตัวเองอย่างหุ่นสวยน่องสวยทำยังไงดี
มีไม่บ่อยครับ ครับ คือหมอเนี่ยหมอหมอด้วยด้วยตัวหมอเนี่ยหมอเป็นทั้งคนไข้ด้วยหมอเป็นทั้งเป็นหมอด้วยแล้วหมอพยายามหาคำตอบให้กับคนไข้พยายามหาหาคำตอบให้ตัวเองตลอดระยะเวลาประมาณสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ยนะฮะจนจนมาเจอศาสตร์ฝังเข็ม
ค่ะ
นะครับจนมาเจอศาสตร์ฝังเข็มว่าเอ้ยมันใช่เลยแต่หมอก็ไม่ทิ้งแผนปัจจุบันนะการกินวิตามินการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพการใช้ยาที่คนที่ที่หมอกลัวที่สุดคือเบาหวานนะอยากจะฝากไว้นิดนึงเบาหวานอย่าเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะอย่าเป็นการฝังเข็มน้ำการทำย้อนวัยพวกนี้ หยุดเบาหวานให้ได้แล้วหายได้เดี๋ยววันไหนเรามาเสนอเต็มๆเรื่องเบาหวานด้วยความเป็นห่วงจากพวกเรา Club Beauty นะฮะ ทำเข็มน้ำทำเข็มไหมพวกนี้หยุดเบาหวานได้แล้วหายได้แล้วถ้าคุณหายได้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น นะเบาหวานกลัวอะไรฮะเบาหวานกลัวโรคหัวใจหัวใจวายถูกไหมฮะ ตับพังไตพังไตเสื่อมอัมพฤกษ์อัมพาต คุณได้เงินมาเท่าไหร่กี่สิบล้านคุณหมดภายในพริบตาเพราะคุณต้องนอน ไอ ซี ยู คุณไม่ได้ใช้เงินเลยนะครับ
ค่ะ
การดูแลสุขภาพคู่กับความงามสไตล์หมอพงศธรเนี่ยหมอว่าเป็น เป็นเอกลักษณ์ของหมอเลยเป็น signature ของหมอเลยที่ที่หมอมีวันนี้นะครับว่าเป็นการผสมผสานแพทย์ทั้งหมดที่หมอเรียนนะปกติหมอจะมีวุฒิบัตรมาโชว์ให้ดูยังจำกันได้นะ
ค่ะ
ผสมผสานแพทย์ทั้งหมดเลยแล้วมันเป็นความรู้ใหม่ขึ้นมาบางท่านก็ให้เกียรติว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมานะครับอย่างที่คุณปูบอกว่าน่องเนี่ยปกติยากจากเรื่องยากวันนี้มันเป็นเรื่องง่ายไปแล้วนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะนี่ก็คือข้อคิดนะคะแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยกับศาสตร์ฝังเข็มกับคุณหมอพงศธรที่
อืม เอ๊ะมีมีแผนที่ไหมอ่ะ
ค่ะ อ๋ออ๋อคุณหมออยากปิดท้ายด้วยแผนที่ใช่ไหมคะ
ไม่มีมีไหมข้างในข้างในมีแผนที่ไหมฮะ
ค่ะ เอ่อไม่ไม่รู้ว่ายังไงแต่เดี๋ยวให้คุณหมอ
อ่าได้อ๋อโอเคมาแล้วอืม
อ่านมาแล้ว อธิบายสักนิดละกันถ้าไปไปหาตรงไหนจุดไหนคะ
อืม ก็ให้ให้จำง่ายๆอยู่ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส เอกมัย
ค่ะ
นะครับหรือว่าสุขุมวิทหกสิบสามหน้าปากซอยก็จะมีที่เห็นนะฮะเมเจอร์กับบ้านไร่กาแฟนะครับเข้ามาสักสองร้อยเมตรครับแล้วที่จอดรถเราจะมี
อืมหาไม่ยาก
สองสาม แห่งนะฮะสบายมากนะครับไม่ยากเลยหรือว่ามารถไฟฟ้าก็เดินมาแป๊บแป๊บแป๊บนั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามาก็สิบบาทเองไม่ยากครับ
อื มก็อาจจะโทรมา
อืม ครับ
เอ่อนัดคิวกันไว้หน่อยเดี๋ยวมาแล้วไม่เจอนะคะ
นิดนึง ครับ
ค่ะเอาละวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ
อืม ครับขอบคุณครับ
วันนี้ค่ะทั้งปัวและคุณหมอพงศธรนะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะพรุ่งนี้ติดตามกันกับรายการ Club Beauty ช่วงเช้าๆแบบนี้ว่าเรามีเรื่องราวของการดูแลสุขภาพดีๆ อะไรมาฝากคุณผู้ชมกัน วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ